เพลงดาบวิญญาณ ดาบเมฆาเก้าสวรรค์
ดาบนี่เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของนิกายดาบวิญญาณและนิกายสีขาว
ก็งั้นงั้น
นายทำผิดพลาดในการประเมินชั้นต่ำไป ทุกสิ่งเหี่ยวแห้งและกลับคืนสู่ขี้เถ้า สวรรค์และปฐพีล่มสลาย
ดาบเทียนซาน ปราการเก้ามังกร
จมลงไปในเปลวไฟซะเถอะ จมลงไปในเงา เปลวไฟรังสรรค์ทุกสรรพสิ่ง เปลวไฟทำลายทุกสรรพสิ่ง เปลวไฟจะจุดประกายอีกครั้ง ทำลาย นาย หลี่เสี่ยวฟานคนนี้การบ่มเพาะต่ำกว่าฉัน เขาไม่แต่ต้านทานการโจมตีดาบวิญญาณของเราได้ ช่างแข็งแกร่ง เราไม่สามารถปล่อยคนโหดร้ายให้มีชีวิต หากเขาแข็งแกร่งขึ้น เขาจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อนิกายสีขาว ฉันจะฆ่าเขาวันนี้ ต่อให้ต้องเสี่ยงชีวิต เปลวไฟสวรรค์ แผดเผาทุกอย่างให้เป็นขี้เถ้า
น้อย อย่างที่คาด หาหลินเย่เรียนรู้กระบวนท่าทำลายตัวเองจากนาย การโจมตีนี่จะจบทุกอย่าง ความตายอมตะ
เปลวไฟของฉัน ไม่
สิ่งที่เหลืออยู่คือซากกระดูกที่ถูกเผาไหม้ เขาออกมาแล้ว เขาชนะปรมาจารย์เทียนหัวได้ สองคนนั้น พวกเขาหนีไปนานแล้วหรอ หลี่เสี่ยวฟาน นายกำลังพยายามทำอะไรกับพ่อฉัน นายไม่ใช่มู่หลงไข่หยู วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ